สวัสดีครับอ๊อฟสุรพลนะครับทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับตอนนี้กำลังประกวดอยู่ในรายการหมอลำไอดอลครับ
ตอนนี้มาแรงมากกระแสของออฟ
ใช่ไหมครับ
รู้สึกไงบ้างครับ
ก็ดีใจนะครับที่แฟนๆทางบ้านส่งแรงเชียร์แรงใจให้ออฟเสมอมาเพราะว่าออฟห่างหายจากวงการหมอลำไปนานพอสมควรครับเพราะว่าตอนนั้นก็ไปทำประกอบอาชีพส่วนตัวแล้วก็ตอนนี้ก้าวเข้ามาสู่ ศิลปินโดยเต็มตัวแล้วครับ
อะไรถึงทำให้เราตัดสินใจกลับมาอีกครั้งออฟ
เพราะว่าลึกๆแล้วเรายังมีใจรักในการร้องการรำแล้วก็ยังชอบในการร้องหมอลำอยู่ครับ
และเห็นอย่างวันนี้ก็ได้มาขึ้นเวทีจริงกับทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงรู้สึกไงบ้างคะ
ครับ ต้องบอกอย่างนี้ว่าดีใจแล้วก็ปลื้มใจครับเพราะว่า เราเคยมาแบบสอนรำแต่ก่อนเคยมาสอนรำให้กับบอสโจแต่ก่อนอยู่แล้วแล้วทีเนี้ยพอตอนเนี้ยได้มาเป็น ศิลปินในค่ายของNew Gen Entertainment แล้วก็ได้มาขึ้นในทีมของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับ
พ่อโจชมว่าเจนเวทีมากเมื่อกี้
ใช
ได้ไห่มอ๋อครับก็เอามีโอกาสยังรับงานเรื่อยๆครับ ก็เลยทุกคนอาจจะพอรู้จัก บ้างแต่ว่ามีอีกหลายคนที่ไม่รู้จักก็ฝากติดตามด้วยครับ
ความตื่นเต้นมันน้อยลงไหมคะหรือว่า มากขึ้น
สำหรับออฟยังตื่นเต้นเสมอครับเวลาได้ก้าวขึ้นสู่บนเวทีเพราะว่า ต้องไปเจอแบบแฟนคลับใหม่ๆหน้าใหม่ๆอยู่เรื่อยๆตลอดเวลาเลยครับ
แล้วตั้งแต่เราได้มาอยู่กับทีมพ่อโจเนาะเป็นยังไงบ้างคะพ่อโจสอนอะไรยังไงเราบ้างไหมเอ่ย
ครับ อันดับแรกเลยพ่อโจจะสอนในเรื่องของ การวางตัวแล้วก็การเป็นศิลปินให้โชว์ศักยภาพของตัวเองออกมาให้เยอะๆได้มากที่สุดแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือเราต้องเอาแบบเอาฐานโซเชียลด้วยฐานแฟนคลับจากโซเชียลด้วยพยายามทำคลิปทำอะไรลงโซเชียลด้วยบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
นอกจากพ่อโจแล้วก็คืออีกโค้ชอีกหนึ่งคนน้องอุ๋งอิ๋ง
น้องอิง
เป็นไงบ้างได้ร่วมงานกับน้อง
น้องอิงเป็นคนที่แบบน่ารักครับแล้วก็พูดจาน่ารักน้องแบบพอเจอกันน้องจะน่ารักทักทายยิ้มแย้มแจ่มใสให้กำลังใจกันตลอดเลยครับ
เพราะเมื่อกี้เห็นแล้วก็มีการเซิร์ฟกันบนเวทีกันด้วย
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้าง
สนุกสนาน enjoy มากครับมาเจอน้องๆตอนนั้นก็เป็นการ check sound
เออแล้วเห็นพ่อโจเขาบอกว่าทีมเราเนี่ยจะมีไม้เด็ดไม้เด็ดนั้นจะเป็นเราหรือเปล่า
เดี๋ยวจะเราขึ้นอีก มีต้องอันนี้ต้องฝากทุกคนติดตามนะครับผมยังบอกไม่ได้ขออุบไว้ก่อน
เออ เออ
แต่บอกไว้เลยว่าโชว์สาวน้อยเพชรบ้านแพงของเราในการหมอลำไอดอลเนี่ย เต็มที่ 100% แน่นอน
เออรู้สึกยังไงบ้างตั้งแต่ที่แบบว่าจากวันแรกจนถึงวันนี้แล้วเราได้มาร่วมงานกับพ่อโจน้องอุ๋งอิ๋งอยากให้พูดความรู้สึกสักนิดนึงเป็นยังไงบ้างกับรายการรวมถึงรายการด้วย
ความรู้สึกตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็คือเอารู้สึกดีใจแล้วก็เพราะว่า ได้เห็นศักยภาพของตัวเองมีการพัฒนามากขึ้นนะครับแล้วก็แฟนๆให้การติดตามมาเรื่อยๆครับแล้วก็ ขอบคุณรายการหมอลำไอดอลที่ให้โอกาสกับคนรุ่นใหม่ได้มาร้องหมอลำให้กับคนทั่วประเทศได้รับชมกันครับ
หลายคนตั้งคำถามว่าออฟก่อนหน้านี้เหมือนเคยประสบความสำเร็จมาก้าวหนึ่งแล้วกับการเป็นแชมป์หมอลำ
อ๋อ
ใช่ไหม
ไม่ต้องคำหมอลำไอดอล
อ่า เคยประสบความสำเร็จตรงนั้นมา
คือเป็นแชมป์เลยใช่ไหมครับ
ต้องบอกอย่างนี้ครับเขาแบ่งรางวัลเป็น สามสาขา
อ่า
เขาแบ่งรางวัลเป็น3สาขาสาขาละ3รางวัล
อ่า
สาขาหมอลำแม่บทสาขาสมัยนิยมสาขาหมอลำแตกลายออฟได้สาขานี้ครับสาขาหมอลำแม่บท
อ๋อแต่ยังไม่ได้แชมป์แบบว่าเดียว
ตอนนั้นก็คือเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ครับเขาแบ่งรางวัลกันอย่างเงี้ยครับทุกคนเป็นแชมป์หมดเลย9 คน
มันคือแชมป์ของแต่ละสาขา
ใช่ครับทุกคนเป็นแชมป์หมดเลยได้สาขานี้
หลายคนก็เลยมองว่านะตอนนั้นมันก็แบบเป็นจุดที่แบบมันก็สูงแล้วทำไมเราถึงยังแบบมาลงแข่งหมอลำไอดอลอีก
เออทำไม
ออฟมองว่ารายการนั้นสำหรับออฟยังไม่สุดครับเพราะว่าออฟอยากโชว์ศักยภาพมากกว่านี้ซึ่งเวทีหมอลำไอดอลอ่ะมันตอบโจทย์มากๆแล้วก็มัน mass กับตัวเอามากๆเพราะว่า เราเป็นคนชอบร้องชอบรำแล้วก็แบบมี เขาเรียกว่าอะไรแบบอยากโชว์ศักยภาพให้แฟนๆได้เห็นกลับมาโลดแล่นในวงการหมอลำอีกทีหนึ่ง
ความประสบความสำเร็จสูงสุดของออฟเองที่ตั้งไว้มันคืออะไรครับ
อยากเป็นศิลปินครับอยากเป็นศิลปินนักร้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้มันยังไม่ mass มากพอ
ยังครับ
แล้วอะไรมาทำให้รู้ความรู้สึกเราว่า
กลับมาครั้งนี้
เราน่าจะตรงกับ
ทำให้
จะ mass
อะไรนะฮะ
อะไรถึงทำให้เรารู้
อะไรทำให้อยากกลับมาอีก
อะไรถึงทำให้แบบว่าเรามั่นใจว่ากลับมาครั้งนี้เราจะสามารถ mass ได้
ที่มาครั้งนี้อยากมาสานต่อแรงบันดาลใจให้ตัวเองเพราะว่าตัวเองยังรักและก็ยังอยากร้องอยากรำในอาชีพเส้นทางของหมอลำต่อไปซึ่งเวทีหมอลำไปแล้วมันตอบโจทย์แล้วก็มันเหมือนที่เราบอกไปว่ามันแม้กับตัวเองมากๆก็เลย จะมาสานฝันให้กับตัวเองในรายการหมอลำไอดอล
สาเหตุที่เราเลือกอยู่ทีมพ่อโจเพราะอะไรเพราะว่าหลายคนทีมกดคุณกด
ทีมพ่อโจคืออะไร
ที่เลือกทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงหนึ่งเลยออฟ สามารถร้องได้แล้วก็ฟ้อนได้ซึ่งทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คือเด่นในเรื่องของการฟ้อนการรำนั่นก็คือหมอลำเพลินอยู่แล้วแล้วก็ซึ่งเป็นทางที่ออฟถนัดออฟก็เลยมองว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงน่าจะเหมาะแล้วก็ตอบโจทย์ออฟมากที่สุดจะได้โชว์ศักยภาพมากที่สุดในโชว์รอบต่อไปอะไรเงี้ยครับ
จริงๆจริงๆนะวันนั้นน่ะวันที่ต้องเลือกอะเลือกไว้แล้วในใจหรือว่าตัดสินใจหน้างาน
เลือกไว้แล้วตั้ง
มีในใจแล้ว
แต่อยู่บ้านแล้วครับ
แล้วถ้าสมมติว่าวันนั้นพ่อโจไม่กดเราอ่ะ
ถ้าไม่กด
เสียใจไหมเสียใจ
<laughs> มีแผนสำรองไหม
มีครับ
<laughs>
ถ้าสมมติว่ากดทั้ง4ทีมกด3ทีมแล้วบอสโจไม่กด ที่ออฟจะเลือกจริงๆก็น่าจะเป็นหมอลำใจเกินร้อยครับ
เอาแบบยุบไปยุบไป
ใช่
อ่ะฝากขอกำลังใจแฟนๆหน่อยไหม
แล้ว สักหน่อยไหม
เออ
มีคู่แข่งที่น่ากลัวไหม
เออ
ทีมอื่น
โอ้โห ออฟบอกเลยว่า ในรายการหมอลำไอดอลนักร้องมาจากหลากหลายสาขามาจากหลากหลายเขาเรียกว่าสไตล์แต่ละคนอ่ะ ต่างกันมากแล้วก็ทุกคนมีดีหมดเลยซึ่ง ออฟกลัวทุกคนเพราะว่าที่มามีแต่คนตัวเต็งจริงๆครับ
เออ
มีแต่แบบศักยภาพแน่นๆทั้งนั้นเลยบางคนแบบประกวดรายการชิงช้าสวรรค์มาประกวดรายการทีวีมาเยอะเลยซึ่งออฟแบบไม่ค่อยเจนเวทีในการประกวดแต่ออฟแสดงมากกว่า
ยังมีไม้เด็ดอีกเยอะไหมคะที่จะงัดออกมาโชว์บนเวที
ยังมีอีกครับพร้อมสู้กับทุกทีมใน3ทีมเลย
สมมติว่าถ้าเราไม่ได้แชมป์อ่ะพ่อโจเขาเพิ่งจับมือกับเฮียหน่อยในการเปิดวงแล้วจะออดิชั่น ให้คนมา
ที่เคยอยู่ในวงใหม่อันนี้เราสนใจไหม
ศิลปินในวง เราสนใจไหม
ต้องตอบยังไงดีครับ
เอาแชมป์ให้ได้ก่อน
อันนี้ก็คือ
อาจารย์เออ
ใช่ไหม
ขอเป็นแชมป์รายการหมอลำไอดอลก่อนเลยครับ
ฝากของอ้อนแฟนๆหมอลำหน่อยค่ะ
เออออนแฟนๆหน่อยลูก
ขอบพระคุณแฟนๆทางบ้านนะครับอย่าลืมติดตามรายการหมอลำไอดอลแล้วก็อย่าลืมติดตามอ๊อฟสุรพลนะครับทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับฝากแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยนะครับกลับมาครั้งนี้มาสานฝันแรงบันดาลใจให้กับตัวเองแล้วก็
มาเอาแชมป์
อะไรฮะ
มาเอาแชมป์
อ๋อเราก็จะมาเอาแชมป์ให้กับทุกคนได้เห็นครับทุกคนแล้วก็รักน้อยๆนะครับแต่รักนานๆนะครั
โอเค
บ
เราช่วยได้ไหม
ลองโชว์หน่อยลองโชว์หน่อย
ลองโชว์
เออสักท่อนหนึ่ง
โอ้ยดีนางฟังเด้อน้องทองจันพันคาฟังเด้อน้องกะทองจันพันคาไอ้นี่มาเห็นหน้าของป้อนก็สนีสวยไหลดีสู่เพิ่นแฟนไผขอไปคนสวยอวยตามาทั้งพี่เบิ่งสีหน้าผู้วันตายิ้มหน่อยเบิ่งสีหน้าผู้วันตายิ้มหน่อยเจ้าผู้พลอยคาลานนั่นมือจังเห็นใจไอเต้นเป็นเวิงวางวางวีจนทะเลสีซึมปวงไหลจนซื้อ นะคร
อีกหนึ่งความสามารถไม่บูชาพญานาค
เออ
อ๋อลายพญานาคเหรอครับ
เออบูชาพญานาคเออ
กายวาจาจิตตังอาหังวันทา นาคาธิบดีสีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูชี มิกายวาจาจิตตัง อาหังวันทา นางพญานาคินีสีปทุมมา